สวัสดีครับ มาพบกับ build guide เกม diablo 2 Resurrected กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอ disclaim ก่อนนะครับว่าเกม diablo 2 Resurrected เนี่ยเป็นเกม remaster ของเกม diablo 2 ตัวธรรมดานะครับ ซึ่งข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมากกว่า 90%นะครับก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ในอนาคตครับถ้าหากมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็จะทำคลิปมาอธิบายภายหลังนะครับสำหรับ build guide ในวันนี้ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีคนถามมาเยอะนะครับ นั่นก็คือตัว Barbarian นั่นเอง โดยที่สายที่เราจะมาบิววันนี้นะครับ ก็คือสาย Whirlwind นั่นเองนะครับ หรือว่าสายเบรเบดหรือว่าสายหมุนๆนะครับ ซึ่งสกิลหลักที่เราจะใช้ก็คือสกิล Whirlwind นะครับ ก็ลองไปดูgameplay ของ Barbarian สายนี้กันก่อนนะครับสำหรับสกิล Whirlwind นะครับก็เป็นสกิลหมู่นะครับ เป็นการโจมตีรอบตัวของ Barbarian ของเรานะครับ แล้วก็เป็น damage แบบ physical นะครับ โดยการเล่นนะครับ เราก็จะใช้ท่าของตัว Battle Order ในการเปิดนะครับ เพื่อ boost เลือดของเราก่อนนะ แล้วก็ใช้สกิลหลักในการโจมตีก็คือ Whirlwind นั่นเอง ก็นะครับเป็นสกิลที่เป็นสกิลหมู่นะครับ การโจมตีนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับจะเป็นการโจมตีแบบหมุนวนนะครับ รอบๆตัวอย่างนี้นะครับ โดยที่ monster รอบตัวเรานะครับ ก็จะโดน damage ไปนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยในการหมุน 1 ครั้งนะครับ การโจมตีมีคิด damage เป็น DPS อยู่นะครับ จะมี attack speed มาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งถ้าไปดูเชิงลึกนะครับ เราจะเห็นว่าการหมุน 1 ครั้งเนี่ยใน 1 วินาทีเนี่ย มันก็จะมีการฟันรัวๆหลาย ๆ ครั้งนะครับ แต่ว่าเป็นการฟันรอบตัวนะครับ คือศัตรูทั้งหมดจะโดนทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับ attack speed ของเรานะครับ อาจจะ 2.5 ครั้งต่อวินาทีนะหรือว่าอาจจะเป็น 3 ครั้งต่อวินาทีต่อรอบตัวนะครับ สกิลนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อแม้หลายอย่างมากเลยนะครับ ในการ คำนวณ damage ในการโจมตีนะ อย่างเช่นอย่างแรกนะครับคือ attack speed ในการโจมตีเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอาวุธเท่านั้นนะครับ จะไม่ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่อื่น ๆ เลย คือสูตรการคำนวณของ Whirlwind เนี่ยมันจะคำนวณจาก attack speed ของ weapon นะครับ หรือว่าช่องอาวุธเท่านั้นนะครับ ส่วน off hand นะครับ หรือว่าส่วนหัวส่วนตัวส่วนอื่น ๆ นะครับ ที่มี attack speed จะไม่เอามาคำนวณกับตัวสกิลนี้เลยนะครับ ก็ดังนั้นนะครับคือ attack speed ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่เอามาคิดนะ ส่วนที่ 2 นะครับที่ควรดูนะครับก็คือค่า status ที่เป็น on strike on attack นะครับ เช่น 10% chance to cast level 3 nova on strike อย่างเงี้ยครับ จะไม่แสดงผลนะครับเมื่อเราใช้ whirlwind นะครับ คืออันไหนที่มันต่อท้ายด้วย on strike On Attack อะไรพวกนี้คือจะไม่แสดงผลหมดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก Open Wound พวก Critical พวก Deadly Strike พวก Crushing Blow นะครับ พวกนี้ก็ยังมีผลอยู่นะครับ เพราะมันไม่ใช่อยู่ในหมวดของ On Strike นะครับ มาพูดข้อเสียของตัว build นี้กันบ้างนะครับ ข้อเสียของ build นี้หลักๆเลยก็คือสกิล Whirlwind เนี่ยมันเป็นสกิลที่ได้เลเวล 30 นะครับ และกว่าสกิลนี้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพให้เราใช้ได้แบบจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ต้องอัพสกิลอยู่ที่เลเวล 10 ขึ้นไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับคือในช่วงต้นเนี่ยเราจะไม่มีสกิลในการช่วย Attack เลยนะครับ ถ้าหากคุณไม่อัพ Double Swing มาคุณจะเล่นตัวนี้ได้อย่างน่าเบื่อมากๆนะครับ ดังนั้นก็มี 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือคุณอาจจะอัพ Double Swing มาก่อนสัก9นะครับ ให้ง่ายต่อการเก็บเลเวลในช่วงแรกนะครับ ไม่งั้นคุณจะเบื่อมากๆนะครับสำหรับการเล่นตัวนี้นะ แล้วก็ซึ่งตรงนี้option ที่2เนี่ยก็คือคุณอาจจะไปบิวสาย Frenzy มาก่อนก็ได้นะ แล้วค่อย restat reskill มาเป็นตัวนี้ทีหลังเอานะครับ อีกข้อเสียหนึ่งนะครับของ build ของ Barbarian เนี่ยก็คือเรื่องของ Barbarian เนี่ยเป็นตัวที่จะต้องเข้าคลุกวงในเนาะแล้วก็ ถ้าพูดตามตรงแล้วความนิยมจริงๆเนี่ยคือมักจะใช้อาวุธ 2 มือกัน ซึ่งจะทำให้เรามี all resist หรือว่ามีค่า resist ของธาตุต่างๆเนี่ยต่ำมากเลยนะครับ ดังนั้นคือเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ ต้องการของค่อนข้างเยอะนะครับในการเล่นครับ ถ้าถามความเห็นผมนะ ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นยากนะครับ แล้วก็ ใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกดีนะครับ คือมันเป็นการโจมตีแบบโจมตีหมู่ แล้วก็การโจมตีของมันเนี่ยเป็นการโจมตีกายภาพเนาะ แต่ว่าการโจมตีกายภาพเนี่ยเรื่อง Immune Physical เนี่ยมันก็เป็นตัวที่เบรกไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ gameplay ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหลักๆ โอเค เรามาดูที่การอัพ stat กันบ้างนะครับสำหรับการอัพ stat นะครับ strength เนี่ยเป็น primary stat เหมือนกันนะ คือยิ่งเราอัพ strength เยอะเนี่ยเรายิ่งจะฟันแรงยิ่งขึ้นนะครับทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับ Barbarian เนี่ยเป็นตัวที่ต้องเข้าไป combat ในระยะประชิดนะครับ ซึ่ง ตัว Barbarian เนี่ยต้องพูดตามตรงเนี่ยก็คือตัว resist ก็น้อยนะครับ ถ้าสมมติเราไปอัพตัว strength ให้มันเยอะๆมากจริงๆเนี่ยถึงจะ deal damage ได้แรงนะ แต่คุณจะตัวบางมากๆ แล้วก็เล่นยากมากๆนะครับ ดังนั้น strength เนี่ยผมก็ยังแนะนำให้อัพแค่สวมใส่อุปกรณ์ได้ก็พอนะครับ Dexterity ก็เป็นค่าสำคัญสำหรับสายนี้นะครับ เพราะว่าในสายนี้นะครับต้องการ Attack Rating ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเรามักจะเอาไป boost Attack Rating เนี่ยกับตัวอุปกรณ์สวมใส่มากกว่านะครับ ดังนั้น Dexterity ก็อัพแค่ให้เท่าอุปกรณ์สวมใส่ได้ก็พอเหมือนกันครับ ส่วน stat ที่เหลือนะครับที่ควรจะเอาลงเนี่ยก็คือเป็น Vitality อยู่ดีนะครับ ก็คืออัพ Vitality ให้เต็มนั่นเองนะครับ ถ้าหากคุณจะ run บอสนะครับอย่างตัวเบลนะครับในช่วงระดับ Hell เนี่ยคือขั้นต่ำเลือดของคุณเนี่ยต้อง รวม Battle Order แล้วนะครับ น่าจะต้องอยู่ที่ประมาณ 4,000 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะ run ได้อย่างสบายนะครับ สามารถฟาร์มบอสได้อย่างสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นนะครับ Vitality เนี่ยก็เป็นตัว stat สำคัญนะครับ มาดูที่ skill กันบ้างนะครับสำหรับ skill ที่เราจะใช้นะครับ แน่นอนว่าสายนี้ก็ต้องเป็น Whirlwind นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Whirlwind เนี่ยเราก็จะอัพเต็มนะครับ แล้วก็ตัว Whirlwind เนี่ยจะไม่มี Synergy อะไรต่างๆเลยยกเว้นตัว Mastery ของอาวุธก็เป็นส่วนต่อมาที่เราจะอัพนะครับ ซึ่งตัว Mastery เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้อาวุธชนิดไหนนะครับ ถ้าเราใช้ซอสใช้ดาบเราก็ต้องอัพ Sword Mastery นะครับ ถ้าเราจะใช้เป็น polearm นะครับ ก็เราก็ต้องอัพ polearm Mastery นะครับ ซึ่งตรงนี้มีนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของ polearm เนี่ยจะได้เปรียบนิดนึงในเรื่องของระยะในการโจมตีนะครับ เพราะว่าระยะมันจะกว้างกว่า อาวุธชนิดอื่นนะครับ แต่สำหรับ Sword Mastery เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่แนะนำมากที่สุดนะครับ คนนิยมมากที่สุดอยู่ดีนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะอัพนะครับก็คือ War Cry นะครับ ก็เราจะอัพ Battle Order เต็มนะครับ เนื่องจากเป็นตัวที่จะ boost เลือดให้เรานะครับ ก็จะอัพ 20 นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จะอัพก็คือตัว Shout นะครับ ก็เพิ่ม Defense นะครับ ก็คือ Defending เยอะก็ยิ่งลดเลือดเราน้อยนะครับ ก็จะอัพ 20 เช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับ skill หลักที่เราจะอัพจริงๆมีแค่ 4 skill นะครับ ก็คือ Shout Battle Order Weapon Mastery แล้วก็ Whirlwind นั่นเองนะครับ ก็เป็น 80 skill point นะครับสำหรับ skill point ที่เหลือนะครับ ที่มักจะอัพกันก็คือ ก็จะมีตัว Berserk นะครับ Berserk ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับตัวที่ immune physical นั่นเองนะครับ ถ้าหากเราไม่มี ตัวในการ break immune นะครับ ก็ใช้ Berserk ในการ break immune ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการโจมตีแบบ magical นะครับ นอกจากนี้นะครับ skill mastery เนี่ย พวกนี้ก็อัพมา 1 ก็โอเคนะครับ เพราะว่า skill mastery พวกเนี้ย ถ้ามีติดตัวไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าก็เช่นเคยนะครับ คือ skill mastery พวกเนี้ย มันมี diminishing return ที่ค่อนข้างสูงนะครับ คือยิ่งเราอัพในขั้นสูงนะเราจะได้ผลตอบแทนจากการอัพ skill มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น เราไม่ควรอัพ skill พวกนี้เกิน 5 นะครับ หรืออัพมาแค่ 1 แล้วก็ค่อยไปเพิ่มตรงที่มันบวก all skill จากอุปกรณ์สวมใส่เอานะครับ แล้วก็มี Battle Command นะครับที่มักจะอัพกันไว้นะครับ ก็ปกติเขาจะอัพมากันแค่1นะครับ เพื่อที่ตัวนี้มันจะเพิ่มตัว skill level ให้กับตัวปาร์ตี้ของเราทั้งหมดนะครับ ก็จะเพิ่มมาแค่1เลเวลนะ อีก skill ทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัว War Cry นั่นเองสำหรับ War Cry นะครับ เป็นการที่เราตะโกนแล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูรอบข้างเราเนี่ยเมื่อเรากดตะโกนไปเนี่ยจะติด stun นะครับ ซึ่งถ้าเลเวลที่ 20 นะครับ เราจะติด stun ถึง 5.5 วินาทีนะ ซึ่งมันเยอะมากๆ เหมาะสำหรับในการเคลียร์บอสของตัวเบลนะครับใน Act 5 นะครับ คือในช่วงที่มันเสกลูกขึ้นมาเนี่ยเราสามารถ War Cry แล้วก็ให้ศัตรูโดยรอบเราเนี่ยลูกน้องที่มันเสกมาเนี่ยติด stun นะครับ เราก็หมุน ปั่นให้ตายนะครับ แล้วก็พอใกล้ครบ 5 วินะครับ เราก็กด War Cry อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนต่อนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ตัวลูกน้องของเบลได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าเป็น option แล้วกันนะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ไกด์ก็ไม่ได้แนะนำนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมแนะนำว่าอยากให้อัพ Double Swing ไปก่อนสัก9นะครับ ในช่วงที่เราเก็บเลเวลนะครับ เพราะว่า Barbarian ที่ไม่มี skill ที่ช่วยในการเก็บเลเวลเลยนะครับ ในช่วงแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกคือตัว Whirlwind เนี่ยกว่าจะใช้ได้จริงๆเนี่ยน่าจะเลเวล 40 up ขึ้นไปนะครับ ต้องอัพ Whirlwind เนี่ยขั้น 10 ขึ้นไปแล้วน่าจะเลเวล 40 นะครับ ถ้าเราไม่มี skill ในช่วยการเก็บเลเวลเลย การเล่น Barbarian ของเราเนี่ยจะน่าเบื่อมากๆเลยนะครับ คือเราจะต้องค่อยๆโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดาไปแบบเราก็จะเก็บเลเวลช้ามากๆนะครับ ดังนั้นนะครับอัพ Double Swing มาก่อนสัก9นะครับ เพราะว่าขั้น 9 เนี่ยมันจะไม่ใช้ mana นะครับ เหมือนกับคุณใช้ Double Swing ได้ฟรีตลอดเวลานะ จะทำให้คุณเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ ยิ่งคุณใช้คู่กับตัว runeword ที่ชื่อว่า Steel นะครับ จะทำให้คุณเล่น Barbarian ได้อย่างสนุกมากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอัพให้ดูเลยละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปลองฟันให้ดูนะครับ ก็ให้ใช้ตัว runeword ที่ชื่อว่า Steel นะครับ อันนี้ผมอัพยังไม่ถึงขั้น 9 นะครับ ดังนั้นมันจะยังจะใช้ mana อยู่นะ แต่ว่าถ้าอัพถึงขั้น 9 แล้วมันจะไม่ใช้ mana เลยนะครับ คุณจะฟันอย่างรวดเร็วอะครับ แล้วความสนุกในการเล่น Barbarian คุณจะเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับ คือใช้ Steel เนี่ยใช้ Steel มาช่วยในการเก็บเลเวลช่วงแรกนะครับ แล้วก็อัพ Double Swing มาสัก9นะครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ โอเคครับ มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่กันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยก็ ความจริงอาวุธเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราอยากจะใส่อาวุธอะไรนะครับ อาวุธเนี่ยขอให้เน้น attack speed เยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัว Whirlwind เนี่ยจะคำนวณ attack speed จากตัวอาวุธเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะไม่เอามาคำนวณด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับก็ เลือกอาวุธนะครับที่มี attack speed เยอะๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ส่วนอื่นๆนะครับ status ที่เราจะต้องโฟกัสนะครับ ก็คือตัวที่มันบวก all skill เยอะๆนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็ที่สำคัญก็คือที่มันบวก open wound เยอะๆบวก deadly strike บวก crushing blow นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยจะช่วยทำให้เราเคลียร์ monster ได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ cannot be frozen ก็สำคัญนะครับ ก็คือ สำหรับตัวละคร melee นะฮะ ตัว cannot be frozen เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ดังนั้นหาอุปกรณ์ที่ทำให้เราไม่ติดแช่แข็งด้วยก็ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับท่า Whirlwind นะครับเป็นท่าหนึ่งนะครับที่ใช้ mana ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ดังนั้นอีก stat หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ stat ดูดเลือดดูด mana นั่นเองนะครับ ก็หาดูดเลือดดูด mana ที่เป็น per hit นะครับ ก็ตัวพวกนี้ก็ยิ่งมีเยอะเรายิ่งดูด mana ได้เยอะนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับ สำหรับอาวุธในช่วงท้ายเกมนะครับหรือช่วง end game เนี่ยก็จะเป็นพวก runeword ระดับ top ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Death นะครับ ไม่ว่าจะเป็น runeword ของ Oath ไม่ว่าจะ runeword ที่ชื่อว่า Breath of Dying นะครับ ก็คือพวกเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ใช้ในช่วงท้ายเกมนะครับสำหรับเสื้ออาจจะเป็น Chain of Honor เป็น Fortitude อะไรเงี้ยครับได้นะครับสำหรับหมวกอาจจะเป็น Guillaume Face นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวบวกหมวกที่มันบวก skill ของ Barbarian เยอะๆนะครับ ส่วนอื่นๆก็ตาม stat ที่ผมพูดไปเลยนะครับ สรุปนะครับสำหรับตัว Whirlwind Barbarian เนี่ยก็เป็น build ที่น่าสนใจนะครับ ดูแล้วน่าสนุกนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็น build ที่เล่นยากนะครับ เป็น build ที่ต้องการของเยอะนะครับ เป็น build ที่ อาจจะไม่เหมาะสำหรับการเล่นใหม่นะครับ อาจจะเป็น ตัวที่แบบว่าเราได้ของมาแล้วพอสมควรเนี่ยแล้วก็ค่อยมาเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณชอบที่จะเล่นตัว combat ระยะประชิดเนี่ยก็เป็นตัวที่เล่นได้นะครับ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องรับข้อเสียของมันให้ได้นะครับ ในช่วงการเล่นของ Nightmare และ Hell เนี่ย คุณจะเล่นยากกว่าชาวบ้านแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าตรงไหนผมพูดผิดไปนะครับ คุณสามารถช่วยเสริมในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่ามีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ รวมไปถึงอยาก request อะไรเพิ่มเติม อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะครับ ก็ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ